สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาสอนทำกระดาษนิ่มๆค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลย ค่ะขั้นแรกนะคะ ก็เตรียมกระดาษมา1แผ่นนะคะ แล้วก็พับครึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็วาดรูปตามที่อยากได้ค่ะ ค่ะหนูก็ขอตัวไปตกแต่งเพิ่มเติมก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะหนูก็วาดรูปทั้งสองด้านเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แปลว่าติดตามค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นชื่อช่องหนูนะคะ ค่ะก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เอาสกอตเทปเคลือบค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็แปะได้แล้วนะคะ ก็ค่อยๆดึงออกนะคะ ค่ะต่อมานะคะก็ตัดส่วนเกินออกค่ะ ค่ะก็มันจะได้เงาๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราติดผ้ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะก็ต่อมานะคะก็เคลือบอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ ค่ะเคลือบอีกด้านหนึ่งเสร็จนะคะ ก็พับส่วนเกินไปด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัดส่วนเกินให้ตรงๆก่อนนะคะ แล้วก็พับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ค่ะก็อย่าลืมเหลือรูเอาไว้ใส่ นุ่นด้วยนะคะ เหลือด้านนี้ไว้ค่ะ ค่ะมันก็จะเป็น ติดเสร็จนะคะขอบๆมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมายัดนุ่นกันค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวมาเริ่มใส่นุ่นกันเลยค่ะนี่นะคะคือนุ่นของหนูค่ะ ก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ ก็ดึงสกอตเทปค่ะ ดึงสกอตเทปมานะคะ แล้วก็ตัดค่ะ แล้วก็เอามาปิดรูนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดใคร ติดสกอตเทปไม่สนิทนะคะ มันก็อาจจะมีรอยแบบนี้ได้ค่ะ นี่นะคะของหนูทะลักค่ะ ค่ะนี้ก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับกระดาษนิ่มๆของหนู ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย